สีสำโรงหนึ่งนี่จากที่สังเกตลำจะไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ถ้าเราลอกกาบแล้วนะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า ปลูกอ้อยหลายๆสายพันธุ์ไว้ใกล้ๆกันจะเป็นอะไร สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันยามเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาดูอ้อยสีสำโรงหนึ่งของเรานะคะ ที่ลอกกาบไว้แล้วนะคะ คุณผู้ชม เอาจริงๆคือไม่ลอกกาบไม่รู้ว่าอ้อยเราสวยนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ แต่แบบว่าเราดูแล้วเราเราประทับใจมากเลยค่ะ ทุกคนดูค่ะ นี่คือจากอ้อยหนึ่งท่อนนะคะ ทุกคน จากอ้อยสีสำโรงหนึ่งท่อนค่ะ ทุกคนดู ดูการแตกกอค่ะ เยอะไหมคะสีสำโรงหนึ่งนะคะ ลอกกาบไว้เตรียมคั้นค่ะ สวยมาก ปลูกประดับไว้เลยค่ะ ถ้าใครจะทำเป็นแนวรั้ว หรือว่าจะปลูกโชว์หน้าบ้านนะคะ ปลูกได้เลยนะคะสำหรับอ้อยพันธุ์นี้ เหมือนไม้ประดับเลยค่ะ คุณผู้ชม ดูเลยค่ะ สวยนะคะ สวย ลำใหญ่ไหม มันก็อวบค่ะ เนี่ย ให้ดูเลย สีสำโรงหนึ่งลอกกาบออกแล้วนะคะ ข้อดีนะคะ ข้อดีคือลำไม่แตกเลย ไม่แตกตามป้องเลย แล้วสวยแตกต่างจากอ้อยทุกสายพันธุ์มาก คือเราลอกกาบอ้อยพันธุ์นี้ไว้นะคะ จะไม่เปลี่ยนสีม่วง จะไม่เป็นสีม่วงเหมือนข้างๆนะคะ แตกต่างกันเลย แตกต่างกันมากนะคะ คือเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้แหละค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะเหลืองนะคะ ต่อไปเขาก็จะเหลือง เขาจะไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะสำหรับอ้อยพันธุ์นี้ จะดูง่ายกว่าทุกสายพันธุ์ ตั้งแต่ที่เราปลูกอ้อยมานะคะ ดูง่ายมาก แตกต่างมากนะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า ปลูกอ้อยหลายๆสายพันธุ์ไว้ใกล้ๆกันจะเป็นอะไรไหมนะคะ จะผสมพันธุ์กันไหมนะคะ เราปลูกหลายสายพันธุ์ ไว้ใกล้กันตลอดค่ะคุณผู้ชม ไม่มีอ้อยผสมพันธุ์กันนะคะเพราะว่าอ้อยมันจะเดินไปหากันไม่ได้นะคะ แล้วอ้อยมันก็ไม่ได้ผสมพันธุ์ กันทางเกสรโดยที่แบบว่าอ้อยไม่มีดอกนะคะ คือถ้าอ้อยไม่ออกดอกอะค่ะคุณผู้ชมยากนะคะที่มันจะผสมพันธุ์กัน เนี่ยค่ะ อันนี้พันธุ์ใหม่ ฝั่งนี้เป็นพันธุ์ใหม่ ฝั่งนี้เป็นสีสำโรงเนี่ยค่ะฝั่งนี้เป็นสีสำโรงนะคะ เนี่ยเราก็ปลูกไว้ใกล้กันอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ผสมพันธุ์กันนะคะ นี่คือหนึ่งกอของสีสำโรง การแตกกอ สำหรับสีสำโรงก็โอเคนะคะคุณผู้ชม โอเคเลย ในส่วนของเราตรงนี้จะมี ตัดไปทำพันธุ์บ้างแล้วนะคะแต่ละกอเราก็จะมาเลือกเอาไปทำพันธุ์ก็มีแล้วนะคะก็เลยอาจจะไม่ไม่เต็มร้อยแล้วอีกอย่างแปลงนี้ก็คือ เราใช้อ้อยที่เหลือๆมาปลูกนะคะมันก็จะเกิดไม่เต็มร้อยนะคะ แต่เราก็ว่าโอเคค่ะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะคะ แสงแดดตกกระทบช่วงเย็นๆก็สวยดีสวยสวยไปอีกแบบเนาะ ตรงนั้นก็ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังมา ดึงกาบอ้อยเพิ่มเติมนะคะได้ยินเสียง แต่ละกอค่ะ โอเคเลยนะคะ อันนี้วันนี้น่าจะเป็นตาตากับยายอะค่ะ มาลอกกาบอ้อยไว้ให้นะคะ สีสำโรงหนึ่ง ลอกกาบออกแล้วยังสวย ชมไปเรื่อยๆแต่ละกอค่ะ การแตกกอถือว่าสุดยอดมากค่ะ แล้วลำคือลำสม่ำเสมอมาก โตเท่ากันหมดเลยนะคะ ดู การที่ข้ออ้อยนะคะ ปล้องอ้อยเนี่ยค่ะ จะสั้นจะยาวนะคะ คุณผู้ชม อยู่ที่น้ำนะคะ เป็นสำคัญเลยสำหรับสีสำโรงนะคะ ต้องต้องขยันให้น้ำหรือว่าต้องหมั่นให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ คือน้ำสม่ำเสมอปล้องอ้อยเขาจะสวยมาก มันก็มีตัดออกเหมือนกัน ตัดทิ้งไปเลยทีนี้เป็นหนอนกอ เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สีสำโรงหนึ่งค่ะ อ้อยที่ผ่านการรับรอง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสองนะคะ อ้อยคั้นน้ำ อ้อยเคี้ยว อ้อยควันนะคะ ทำได้หมดเลย ลำใหญ่ๆอย่างเงี้ยเข้าเครื่องไม่มีปัญหาเลยนะคะ พาไปดูตอนที่อ้อยที่โตแล้วนะคะ ที่นี่ลอกกาบไว้ตอนนี้ ส่วนก้อนนี้นี่ตัดไปหลายครั้งนะคะ นี่ทำไมถึงรู้ก็เพราะว่ามันมีลูกอ้อยเกิดขึ้นมานะคะ นี่คืออ้อยที่เราตัดไปแล้ว เนี่ยเขาจะลำเหลืองแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าอ้อยที่เริ่มแก่แล้วนะคะ ลำเขาก็จะสีเหลืองแบบนี้ สำหรับสีสำโรงหนึ่ง สีสำโรงหนึ่งนี่จากที่สังเกตลำจะไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ถ้าเราลอกกาบแล้วนะคะ ก็จะเป็น พอจากเขียวเราก็จะเหลืองเลยนะคะ ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็ไม่เยอะ นะคะมีตัดไปแล้ว เห็นร่องรอยการตัดไหมคะ นี่คือตัดไปทำพันธุ์นะคะ ส่งให้ คุณผู้ชมก็จะเลือกลำนะคะนี่ ก็แบบนี้ มันแตกกอ ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์แตกกอดีมากนะคะ น่าจะเป็นสุพรรณบุรีนะคะเนี่ย กอนี้ ที่ปนๆอยู่ สวยจังเลยนะคะ เดินดูค่ะ เดินชมไป ใช้ได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิ Rainumchok ชัยภูมิค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ